วันนี้ผมจะมาสอนทำในแมปโกโจทำสุคุนะร่างที่สอง มันโกงมากเลยนะทุกคน เข้าใจไหม แมปโกโจ ผมจะมาสอนทำสุคุนะร่างที่สองแบบง่ายๆ มือถือทั้งคอม แบบนี้แหละทุกคน ผมจะเข้าเซิร์ฟวีของผมนะ เซิร์ฟวีของผม เข้าไปเลย ตอนนี้ผมจะใส่ ผมไม่ได้ใส่โค้ดหรอก ผมจะมาปรับมาแล้ว ปรับรูปตัวบวกนะ ใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟต้องเข้าใจไหม มันก็คือต้องสร้างเซิร์ฟเอง เพราะมันต้องใช้ตัวบวกนะ ใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟอะ ทำได้ ใครจะเข้าเนี่ย จะมารีวิวสกิลของสุคุนะร่างที่สองด้วยนะครับ มาเนี่ยแหละ อ้าว เข้าแล้ว อ้าว ผมเข้าดีกว่า รอแป๊บนึงนะครับ โอเค เข้าแล้ว มา มันโกโจดีกว่า วิธีแรก ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเห็นตัวบวกเนี่ย จำไว้นะ ต้องสร้างเซิร์ฟเอง กดเข้าไปตรงนี้เลย เห็นตรงนี้นะ กดไป คุณจะเห็นอันนี้ ตัวนี้ ตัวเนี้ย เปิดไปเลย คุณก็ได้สุคุนะแล้ว ไปโหมดตัวละคร ก็เจอตัวเลือกไปสุดท้าย จะเจอสุคุนะร่างที่สอง เนี่ย มีสี่แขน จะมารีวิวละ มาแล้ว โทรศัพท์ผมแหลกนิดหน่อย ผมเผลอใช้สกิลสุดท้ายอะ แต่ผมจะปรับอันนี้ไปด้วย ปรับท่าไม้ตาย จำไว้นะ มันไม่มีท่าไม้ตาย แค่กดท่าไม้ตายปุ๊บ มันจะกางอาณาเขต สกิลต่อยเหมือนเดิม ชิปล็อกเหี้ย สกิลแรก โอ้ แล้วก็ผมมีเห็นมาบอก ถ้ากดตัวนี้ครบสี่ครั้งอย่ากด ผมแนะนำอย่ากดสี่ครั้งดีกว่า ดูนี่ ถ้ากด ผมแนะนำคือกดสามครั้ง หนึ่ง สอง ผมจะรีวิวอัน ถ้ากดสี่ครั้งจะเป็นแบบนี้ สาม สี่ ปุ้ม แล้วก็ตาย แบบนี้แหละ มันจะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเป็นแบบนี้ แต่มันจะทำให้แรงขึ้น สกิลแรง อย่างเช่นนี้
そこだ。
เห็นต่างกันมากเลย ผมลองใช้สกิลอันนี้ แล้วก็ใช้สกิลที่สอง จะไม่แรงขึ้น โอ้ สกิลต่อยเหมือนเดิม สกิลที่สาม ชึบ ชึบ จับแล้วก็
どうぞ。
โอ้ จับแล้วก็มีไม้มีดฟันตัวแตก สกิลที่สี่ เออ อยู่ไหนวะ เห็นสีเขียวๆ อะ ถ้าไม้ตายตรงนี้นะ มันจะไปกางอาณาเขตเลย แต่มันจะไม่มีสกิลเปลี่ยนนะ ก็คือเปิดอัลติปุ๊บ นี่คือกางอาณาเขต นี่แหละ
領域展開。
อาณาเขต
福間水。
มากโหรัศมี แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย